สวัสดีค่ะ พบกับเล็กกี้กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสอง แล้ววันนี้นะคะเล็กกี้ก็มีรถสวยๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ปีใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเลยค่ะลูกค้าก็ดูจากโฉมด้านหน้าเขาเลยนะคะ ตามสไตล์นิสสันเลยค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มีแบรนด์โลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นสีดำดูๆแบบนี้กันไปทั้งคันเลยค่ะลูกค้า ก็มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวกระจกกับตัวที่จับนะคะ จะเป็นตัวโครเมียมให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวแก้มข้างให้เรานะคะ ในส่วนของตัวแม็กกับยางนะคะ ลูกค้าจะได้ไปนะคะ เป็นแม็กนะคะเดิมจากโรงงานเลยนะคะแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ให้เราไปเลยนะคะ สี่เส้นมาดูรอบๆคันกันเลย ในส่วนของตัวด้านท้ายคันนี้นะคะ ก็ถือว่าไปนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ โลโก้นิสสันนะคะนาวาร่าตัว E นะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวแม็กไลเนอร์เขานะคะ เอี่ยมมากอ่ะเปิดให้ดูเลยค่ะ กระบะนะคะไม่มีรอยผุไม่มีรอยกัดกร่อนเลยนะคะ ลูกค้าซูมกันดูชัดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ใครได้ไปนะคะ คุ้มมากเลยค่ะ และเจ้าของเดิมนะคะ แต่งมานะคะ เพิ่มความหล่อเหลาของตัวรถนะคะ ใส่ตัวเหล็ก roll bar มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไปดูภายในกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ ก็เปิดมาดูภายในกันเลยนะคะ คันนี้ก็ภายในจะเป็นสี two-tone นะคะ สีเทาสลับกับสีเบจนะคะ ตัวรถข้างในสะอาดมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปเป็นเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้เรานะคะ ลูกค้า คันนี้ได้ไปนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ก็ถือว่าภายในนะคะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเขาให้อะไรเรากันไปบ้างเนาะในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญตัวนี้นะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตัว cab ของเขานะคะ จะเป็นตัว Open Cab นะคะ เปิดได้เลยค่ะ ก็ขึ้นไปได้นั่งได้สบายเลยนะคะ นี้นะคะเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มา มาดูในส่วนของตัวคอนโซลกลางกันเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่เป็นสายลุยนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้ไปนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า ก็ ตัวแอร์ของเขานะคะ ก็จะใช้งานง่ายนะคะ เป็นตัว manual มือนะคะ เป็นระบบมือหมุนนะคะ ปรับรอบได้รอบทิศทางเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีจอกลางมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับวิทยุ เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ถือว่าใช้งานง่ายกันมากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวม่านบังแดดนะคะ ทุกอย่างนะคะ ลูกค้ายังสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ติดนะคะ ครบทุกดวงเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ ทั้งฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับนะคะ ค่อนข้างสะอาดเลยนะลูกค้าลูกค้า ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ตัวแคปหลังนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างนะคะ นั่งได้กันหลายคนเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้ถึงกับกว้างมากนะคะ ลูกค้าแต่ไม่ได้แคบเลยค่ะคันนี้ก็ถ้าหลาย ๆ คนก็นั่งได้อยู่นะคะ ลูกค้า สะดวกสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมราคากันนะคะ ว่าจะให้เราอยู่ที่เท่าไหร่กันข้างกริบเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ มีเม็ดแต้มสีทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็รับประกันให้นะคะของเรานะคะ รถทุกคันนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าอันนี้วางใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังราคาคันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ำรุ่นกันให้อีกรอบนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Nissan Navara นะคะ เอ็น พี สามร้อย นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ตัว E คันนี้ได้ไปนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวแคปสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าเองนะคะสำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และวันนี้นะคะ ราคานี้นะคะเราไม่ขายแน่นอนนะคะ เราลดให้ลูกค้าเป็นพิเศษเลยนะคะ ลดพิเศษไป สองหมื่น บาทนะคะ ราคาคันนี้เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า และสำหรับใครที่สนใจยังไงนะคะ สามารถ walk in มาหาเราได้นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างอันนี้ได้เลยนะคะ ร้านอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ